สวัสดีครับ เว้าจาภาษาเกษตรเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน 2559 หลังจากห่างหายไปจาก เรื่องเกษตร พอสมควร หลงทางไปหลงทาง ไปหลงดานอยู่ หัวก็กลับหาทางกลับบ้านพ่อ อ้าวเบิ่งมาเว้าเรื่องบักนาวคือเก่าอันละ ที่เห็นอยู่นี่เป็น สวนบักนาวแป้นเกรียงไกรเบิ่งสภาพสวนบักนาวได้ อันนี้บักนาว2 ปี กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มรูปแบบแล้วอากาศเย็นคัก ทั้งหนาวทั้งเย็น เบิ่งให้เบิ่งสภาพครับเสียภาพไปเบิ่งบักนาวในสวน ว่าเป็นจังไดเฮ็ดจังไดเนี่ย ปลูก2 ไร่ เดิมที่มองนี่ เป็นแปลงปลูกไผ่เลี้ยงหวานสีทองไผ่เลี้ยงหวานสีทอง ออกดอกตาย ก็เลย ปลูกบักนาวบักนาวเป็นพืชชนิดเดียวที่ปลูกปีเดียว แล้วก็ได้เงินได้คำ ปลูกปีเดียวคันเจ๊งก็เจ๊งเลยแต่ว่าอ้าวบ่เจ๊ง อ้าวเบิ่งมาเบิ่งบักนาวอ้าวนี่เบิ่งอันนี้ต้นบักกอก อันนี้ต้นบักกอกป่าบ้านเฮาเด้ เป็นบักกอกอันใส่ตามบักฮวงบ้านเฮาน่ะแต่ว่าผมเอาบักกอกอันนั้นมาเสียบเอาบักกอก เขาเอิ้นบักกอกฝรั่งเอามาเสียบ ดกคักเด้ เนี่ยเอาเบิ่งต้นไม้เบิ่งไม้เบิ่งไม้เบิ่งไม้ อันนี้เป็นบักกอก ป่าบ้านเฮาผมตัดต้นมันถิ่มปล่อยให้มันแตกแขนงมาแล้วก็เนี่ยห้อย เอาบักกอก ฝรั่งมาเสียบโอ้ยดกคักบัดนี้ ที่สิเบิ่งให้สิให้เบิ่งฟ่วมดกของเขา พูดแล้ว เฮีย มันหาอาหารเก่งอ่ะ หาอาหารเก่ง ดกจนง่ากอง ผู้ใดสิเฮ็ดก็บ่เฮ็ดตามก็บ่สงวนลิขสิทธิ์นะเฮ็ดได้เลยเฮ็ดได้เลย ดกดก เอาสิพาไปเบิ่งบักนาวอยู่จะเฝ้า เบิ่งบักกอกก่อนเบิ่งบักกอกฝรั่งก่อน เอาบักกอกป่าบ้านเฮานี่ล่ะคันมีต้นอยู่ตัดมันถิ่มโลด พูดนะ เราเอาต้นบักกอกฝรั่งมาเสียบ ดกลากดินเลย เอาเบิ่ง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  เฮีย เบิ่งบักนาวต่อ อันนี้บักนาวปลูกบักนาวหลายพัน ทั้งแป้นดกพิเศษ ทั้งแป้นเกรียงไกร อันนี้กล้วยดำกล้วยดำผ่านขอผ่านผ่านผ่าน แป้น ลำไผ่ ไม่หลายอย่างเด้ บักนาวด่างก็มีเอา นี่ผ่านต้นสะเดาดำสะเดาดำ กิ่งตอนสะเดาดำ ดอกดำเนื้อไม่ดำ ใบดำ อ้าว นี่ระบบการให้น้ำ เป็นแบบมินิสปริงเกอร์ เดี๋ยวจะให้น้ำมันนี่ลองเบิ่งเดี๋ยวเปิดบ่ให้ลองเบิ่งละให้อีหลีละ เบิ่งนี่คือระบบการให้น้ำของผม ปลูกวงบออยู่ก็จริงอยู่แต่ว่าแห่งบ่ออันนั้น แห่งบ่ปิดฝาทอเด้ บ่ปิดฝาทอ เทปนี่สิให้ความยาวมีอยู่ประมาณ30 นาทีนะบ่ให้เกินนี้ดอก เอานี่ปลูกเปิดอีก อันนี้ต้นนี้แปลกนี่เห็นป่ะนี่ ข้างล่างนี่เป็นต้น อันนี้เป็น กิ่งตอนอันนี้เป็นต้นส้มโอ เพาะเมล็ดแล้วปลูกแล้วเอามาเสริมราก ปลูกเสริมราก คือ มันสิอายุได้อีก20-30 ปี นี่เสริมรากน่วมเขามาให้ซื้อแหมบ่ได้เฮ็ดหยังยากดิ เอาสิไปเบิ่งข้างนั้นให้บัดนี้มาถาม เฮ็ดจังไดนั่น เอาเบิ่งซะบัดนี้ นั่นละเท่านี้ละบ่ได้เฮ็ดหยังยากดอกนะ ปลูกต้นส้มโอไว้ทั้งคางแบบนี้นี่ ปลูกไว้ทั้งคางนี่ ปลูกพอใหญ่มาแล้วก็ให้แนบใส่กันนี่ นี่มันก็จะเป็นนี่ต้นส้มโอนี่ นี่ต้นมะนาวเป็นเกียงไกรปลูกเข้ามาเสริมเข้ามาก็จะเป็นมะนาวเสริมราก อันที่เห็นนี่เป็นมะนาวแป้นอันนี้พันธุ์ยังนี่ อันนี้ แป้นดอกพิเศษหรือแป้นลำไผ่ละอันเดียวกันละ ดก กำลังให้ คนงาน แต่งกิ่งทยอยแต่งกิ่งไป เมื่อวานนี่บ่ได้มาเบิ่ง มื้อนี้ก็สิไปประชุมอีกเด้ เดี๋ยวเปิดน้ำกันก่อน เอาขออภัยกล้องเอียงเด้อเฮ็ดงานไม่น้ำเนาะ ของมันดีจังซี่ละอดสาเบิ่งเอา ขันพ่อมีสาระขันพ่อมีสาระกัน ปิดทิมไปหาเบิ่งหม่องใหม่เด้อ นี่เป็นลักษณะการแต่งกิ่งที่ถูกต้อง เมื่อวานนี่ผมให้ลูกหลาน เขาเจ้ามาซอยการซอยงานอย่างนี้ละ เนี่ย เริ่มแต่งกิ่งแล้วเห็นปะ แต่งกิ่งงาม พูดนะ เข้าง่ายออกง่ายได้ปะนี่ ลักษณะการแต่งกิ่ง ลักษณะการแต่งกิ่ง เนี่ยต้องตัดให้ชิดนี่ เนี่ย ตัดให้ชิด ตัดให้ชิดเขาตัดเหลือแตกต่อมาได้เด้ คันตัดให้มันเหลือแตกต่อไว้เหลืองาไว้ มันสิแท่งยอด แท่งกิ่งแขนงออกมาด้านข้าง ผมแต่งกิ่งตอนนี้ผมก็สิหาละเดือนหน้าพุ่นละ ท่านว่ามกรานะให้มันออกค่อยสิให้มันออกดอกเอาไปขายพฤษภาเมษาพฤษภาพุ่นละ คันเฮาบ่แต่งมันเป็นยังไงคันเฮาบ่แต่งเพีย สวนก็สิเป็นจังซี่ เขาก็บ่ได้นี่ ฮอกคักเนี่ย เขาบ่ได้เด้น่ะเห็นบ่ ลักษณะที่เขาบ่ได้เลย แต่ว่าคันแต่งแล้วมันก็เป็นตะเบิงตัวละบัดนี้ ปลูกชิดผมปลูกชิด ปลูกขายกิ่งพันธุ์น้ำขายหมากน้ำหน่อยๆขายกิ่งพันธุ์น้ำหลายๆ ให้เบิ่งลักษณะพอแต่งต้นแต่งหยังเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดสวนบักนาวเด้อ คนเกิดขึ้นน้ำหลายซุมื้อกินหลายซุมื้อดอกอย่าไปคิดว่าผู้ใดก็ปลูกผู้ใดก็ปลูกคันคิดจังซั่นบ่ได้ปลูกจักที่ประเทศไทย บ่ได้ปลูกคนปลูกไหมล่ะ มีเป็นเกียงไก่อยู่น้ำ เบิ่งสภาพสวนไปชมสวนน้ำกันชมสวนน้ำกัน โดนๆค่อยมีเวลาว่างก่อนจะไปประชุมก่อนจะไปเหตุการณ์เหตุงาน แต่งดี อันนี้สอนเมื่อวานนี้นี่ผมเพิ่งสอนการแต่งกิ่งเมื่อวานนี่เฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้ว เอาละซ้ำนี่ สอนไง คนงานผมลูกน้องผม ลูกหลาน แต่ว่าที่พลาดเนี่ยคือมาตัดแป้นเกียงไก่ทีมนั่นละ คือที่พลาด คันตัด บักนาวธรรมดาว่าเป็นหยัง มาตัดแป้นเกียงไก่ พอดีว่าได้อยู่น้ำหมู่บ้านนี่ ไปเฮ็ดงาน ก็เดี๋ยวสิให้บักลิ้นไม้นี่เดี๋ยวสิให้ตัดออกเนี่ยบักลิ้นไม้นี่ พอละบักลิ้นไม้ ปลูกสุแนวเด้บักลิ้นไม้ก็ปลูก เอาเป็นแบ่งปันบรรยากาศธรรมชาติมีไก่ป่าน้ำ เฮ็ดสวนน้ำจังซี่ละ ไผ่40 ไร่บักนาว2 ไร่ แต่ว่าบักนาวเอาไปมาขายได้หลายก็ไผ่ ถ้าเฮาบ่แต่งกิ่งแต่งกอนี่มันสิเป็นจังซี่ บักนาวสิเป็นจังซี่ สิหก มันต้องแต่งกิ่ง ฉันบ่แต่งกิ่งเขาบ่ได้เลยนี่เขาบ่ได้เลยเห็นมั้ยพ่นยาก็บ่ได้พ่นสารเคมีก็บ่ได้ เดี๋ยวนอนช่อนใบก็ลงขันแตกใบอ่อนนี่สิต้องรีบพ่นแล้วอะบาเมกติน ใส่อะบาเมกติน ช่วงนี้แข้งเกลืออาจจะยังบ่หลายบ่เป็นก็บ่ต้องใส่ฟังกูลานบ่ต้องใส่คอปเปอร์ไดออกไซด์ก็ได้ อาจสิวันที่มื้อสมมุติว่ามื้อนี้พ่นอะบาเมกตินไปนะ เนี่ยเพียไฟลงเห็นบ่ เนี่ยเพียไฟลง ถึกเพียไฟเนี่ย เพียไฟเขาทำลายยอด ถ้าเพียไฟลงจังซี่แล้วก็ต้องใส่ มันนี่มันลงแล้วก็บ่เป็นหยังใส่กับท่านใส่อะบาเมกตินเพราะอะบาเมกตินเสร็จแล้วครับ ด้วย นับไปอีก4 มื้อ สิใส่อะมิดาคลอพิษก็ได้ ใส่อะมิดาคลอพิษหรือ เดี๋ยวนะเก็บโอ้ย มาตัดของกันทิมแล้วครับบ่เอาไป ช้ำให้นะ ฮะ ลืมซะแล้วเพิ่นเฮ็ดมางานมันธรรมดานะบ่ว่ากันนักผิดพลาดกันเนี่ย มีในชีวิตผู้ใดบ่เฮ็ดงานผิดพลาดเนี่ยเด่น ผู้ใดสิเฮ็ดงานดีเลิศประเสริฐศรีบ่มี นี่ผิดพลาดเนี่ยก็บ่ต้อง ว่าต้องหยังกันมันเสียกำลังใจ ก็ว่ากันไป เอาตัดถิ่มนึกจังไดน้อนี่เนาะ เอา นับไปอันที่สี่ถ้าได้ลืมเด้อันที่สี่กับพ่น โปวาโดพ่อโปวาโดเลยนับไปอีก3 มื้อวันที่สี่ละ5 6 7อีก3 มื้อกับพ่นด้วย บายไม่ติดอีกรอบนึง เท่านั้นล่ะ กะทิให้ใน โรคต่างๆแมลงกะทิมดไปไอ้วันที่สี่นี่พ่นนอนชั้นใบ บอกว่าโดเก่งนอนชั้นใบ นี่บักนาวดัง บักนาวดังหน่วยงามเด้เอาย้อนกลับไปเบิ่งมาอีกก็ได้ นี่บักนาวเลมอนเลมอน บักนาวแดงคนรวยปลูกกับคนมีเงิน คนธรรมดาบ้านเฮาว่าปลูกหรอกปลูกไปกัน หน่วยมันขายบ่ได้บ่มีผู้กินเขาบ่กิน ขายพวกฝรั่ง อันนี้ไว้จะปลูกไว้จะตอนกิ่งพันธุ์ขายดกคักพุ่นนะด้วยไก่พุ่นนะดกตะนาย อันนี้พันธุ์เป็น ที่ขายน้ำตลาดเขาเอิ้น เป็น ลำไผ่ เป็นดกพิเศษ ตัวเดียวกันนะแล้วแต่ที่เอิ้นซื้อ ดก ได้หน่วยละบาทก็รวยแล้วไม่ต้องเอาหน่วยละ2 ดอก มันดก หน่วยใหญ่พร้อม อันนี้บ่ท่านนี่เขาแต่ง เอาแข้งเกอร์มีเนี่ยธรรมดาละโลกก็มี แม่งมากินเนี่ย เอาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า กำลัง หดน้ำอยู่ หดน้ำบักนาว อันนี้เป็นเครื่องพ่นเครื่องพ่น ใส่เครื่อง มอเตอร์3แรง การพ่น พวกนี้เป็นบักนาวเป็น เพาะเมล็ดยังไม่รู้ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนแต่ว่ารู้แต่ว่าเพาะเมล็ด เอาแบ่งปันบรรยากาศนะไม่ต้องเอาจัก15 นาทีพอดี เสียบน้ำมาพาไปเหตุการณ์เหตุงานกัน เลี้ยงไก่ปลามีไก่มีไผ่ ว่ากันไป ชอบหยังก็เฮ็ดนั่นแหละผมชอบไก่ ชอบปลูกไผ่ปลูกหยังชอบหยังไงผมก็เฮ็ดไปของผมไป เฮ็ดหยังที่ชอบเราจะมีความสุขตายแล้วไม่ต้องชอบตายแล้วเขาให้ไปแต่ที่ชอบที่ชอบ จักที่ได้ไปบ่ได้ไปอันนี้เขาเฮ็ดงานจังที่เขาชอบนั่นล่ะ ข้างบนก็เป็น ไก่นอน ไม่ต้องสร้างคอกสร้างหยังให้มันยาก เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ